กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับไตเติ้ลนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะพามาดูสิงสนามของผมเองนะครับผมว่า จะเป็นยังไงครับมาดูกันเลย ที่หายไปนานก็คือไม่มีคลิปอะไรทำนะฮะ ไม่มี เอากดผิดกดผิด มาแล้วครับผม นี่นะครับผม นี่ เอาไม่ใช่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 นี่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 โอเค โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นสิงสนามที่ผมเล่นมานะครับผม รอดูเลย มาแล้วครับผม อันดับแรกแล้วก็รถคันนี้มันจะโหดมันก็จะดีอยู่นะได้สแนปดีไปมันก็จะได้ในโตเลยนะ วะ CWW ไป แล้วก็อันนี้ CWW ไป อันนี้ก็ CWW อีกแต่ในโตแล้วก็ฉลับดีตรงนี้นะแล้วก็ OD ตรงนี้แล้วก็ CWW ไป ไป ยังบูทนะโอดีตรงนี้แล้วก็ฉลับดีตรงนี้ฉลับดี เพื่อ CW นะ W W ก็คลิกเชิญ ก็ตรงนี้ CWW นะ ก็คลิกเทิร์นไปนิดนึงนะ ก็ B CWW ไป B B โคตรนานอ่ะ โอดิไป CWW แล้วก็ CWW แต่ในโตนะแล้วก็ตรงนี้แต่ในโตแล้วก็เลี้ยงบู CWW ไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ CW นะ ก็เลี้ยวคลิกเทิร์นไป แล้วแต่เก็บในโตนะแล้วก็ CWW ไป ก็เลี้ยวคลิกเทิร์นแล้วก็ CWW CWW แล้วก็ยังบูทเลยตรงนี้ ก็รีรถแล้วก็ เลี้ยวแล้วก็ตัดในโตไป CWW โอเคก็ ECU ตรงนี้นะเพราะว่าทางมันไกลนะ โอเคแล้วก็ตัวในตัวเพียว ถ้าใครพลาดก็ ECU ได้เลยนะ ก็ตรงนี้ CWW แล้วก็ตรงนี้ในตัวเพียวนะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเราก็จะพาไปด่านดูด่านเซตตี้11เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับผมเพราะว่าคลิปมันจะยาวนานเกินนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ด่านเซตตี้11นะครับผมสิงสนาม มาครับผม 3 2 1นะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมก็ทำ snap drift นะครับผม แล้วก็กดในตัวเลยนะ แล้วก็เก็บเป็นแท้งหน่อยนะ ให้ได้ในตัวหนึ่งถังแล้วก็ over drift ตรงนี้ เอา over drift ลืมแล้วก็ เลี้ยวแล้วก็ quick turn โอเค แล้วก็เก็บในเอ็นแท้ง แล้วก็เลี้ยว แล้วก็ CW นะ CW W ไป แล้วก็เก็บ N tank ด้วย ให้ตัวถึงหนึ่งถัง โอเคนะ ตรงนี้ก็ heavy brake นะฮะ แต่ผมทำไม่ติดนะฮะ ก็ตรงนี้อะเลี้ยวชิดโค้งนะ C W W ไป โอเค เก็บ N tank ไปนะครับผม เก็บ N tank แล้วก็ quick turn ไปอีก ความเร็วมันจะช้าหน่อยนะฮะ C W W ไปนะฮะ โอ้โห แบบชิดโค้งวัดทิ้งโค้งเลยอะ แล้วก็ C W W ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็เก็บ N tank นะตรงเนี้ย แล้วก็ตัดในตัวตรงนี้นะ C W W แล้วก็ E C U ไป ก็ drift ตรงนี้ C W W ไป แล้วก็ตรงไปเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรนะ แล้วก็เลี้ยวนะ แล้วก็ทำ C เลี้ยง boost ก่อนนะ เอา boost ก่อน แล้วก็ over drift ตรงนี้ เลี้ยง boost ไปก่อน เอา boost ไปก่อน ตรงนี้ก็ slide drift ตรงนี้ก็ CW นะ W CW ไป โอเค W CW เรียบร้อยแล้วก็เก็บเป็นแทงนะ ให้หนึ่งถังนะ แล้วก็ทำ CW นะตรงเนี้ย โอเค ชนนะ ก็ทำ Heavy Brake Over Drift นะ ทำไม่ติดอีกแล้วนะฮะ ทำไม่ติดหลายรอบมากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ C W W แบบตัดในโต ตรงนี้ก็ตัดในโตอีก แล้วก็ C W W ไป ตรงนี้เลี้ยวก็ตัดในโตอีก C W W ไป ก็ เอา boost ไปก่อนนะ แล้ว over drift ตรงนี้นะครับผม C W W ไป แล้วก็เลี้ยวปกติ แล้วก็ quick turn แล้วกด drift ก่อน แล้วค่อยกดในตัว C W W นะ ทำอย่างนี้ไปนะฮะ แล้วนะก็ drift อย่างสบายนะ ตรงนี้ก็เอา boost ไปก่อนนะ ก็ตรงนี้ก็ over drift นะ C W W นะ ตรงนี้ก็ drift แล้วธรรมดา แล้วก็ quick turn แล้วก็เก็บ N tank ให้เต็มนะ ได้หนึ่งถัง ก็ C W W ไป โอเค ก็ overdrift ตรงนี้ CW ครับ แล้วก็ Heavy Brake นะ ผม Heavy Brake ติดละ โอ้โห Heavy Brake overdrift นะ ก็ CW W boost ไป แอดวงแอดหวานนะ ก็ตัด nitro CW W ไป แล้วก็ ECU ไป แล้วก็เลี้ยว CW W ไป แอดวงแอดหวาน W CW แล้วก็ quick turn เก็บในตัวหนึ่งถังนะ ก็เลี้ยวนะฮะ อีย เอา boost ไปก่อน แล้วก็เลี้ยวธรรมดานะ เอา boost ไปก่อนนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ทำ CW นะ หรือว่า WCW ก็ได้ แต่ผมจะทำ WCW นะ ก็ตรงนี้ CW W S วง S หวาน S เบี้ยว S คิม S เบี้ยว S คิมดีฟนะครับผม S วง S หวาน แล้วก็ CW W ไป เดี๋ยวนี้ก็ quick turn นะ แล้วก็เลี้ยวเลย CW W ไปโอเค เราจะทำ W ก็ได้นะ WC W อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ผมจะทำ WCW แล้วตอนนี้ก็ CW W แบบ Advanced Drift แล้วก็ CW ในตาในตัวแล้วก็ชนไป แล้วก็เก็บเป็นแท้งนะ ก็ดีปุ๊บ แล้วก็ชนตรงนี้นะ เลี้ยง boost ขนาดเลี้ยง boost ก็ชนนะ โอ้ drift ตรงนี้ CW W ไป แล้วก็ตรงเก็บในตัวหนึ่งถัง แล้วก็ในตัวเพียว โอเคนะครับ อ่ะ แล้วใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ ใครอยากให้ผมทำอะไรนะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์ด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า